สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับ Sky Car ที วี นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cookie Run กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาวิ่งเก็บเหรียญกัน เพจที่ใช้ก็คือ กรรมกรรมการกรรมการ นา นาฬิกานะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้นะครับคือ นักสำรวจครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตัววิ่งผลัดนะครับ คุกกี้ช็อกโก้ครีมเนยนะครับ แล้วก็สมบัติกากๆที่ ผมยังไม่โหดนะครับ คือ โคนกนะครับ แล้วก็เปลือกกล้วย ใครบางคนวางไว้นะครับสองอันนะครับ แค่บวกแปดนะครับ ยังยังไม่อีโวนะครับ วันนี้เราจะใช้ทุกอย่างนะครับ คือ part ที่แล้วก็ได้แค่แปดหมื่นนะครับ แปดหมื่นเท่าไหร่นี่แหละนะครับ แปดหมื่น กว่าๆนี่แหละ วันนี้เราก็จะมาแก้ตัวกันนะครับ ผมเปิดเสียงดนตรีไง เพื่อไม่ให้มันเงียบนะครับ ถ้ามันเงียบคนผู้ชมจะเบื่อนะครับ ผมก็เคยบอกแต่ part ที่แล้วแล้วนะครับว่า สำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ย คือต้อง ซื้อตัวที่แบบ ให้มี เอ่อ ซื้อนักผจญภัยนี่แหละครับ เพราะว่าเก็บเงินไง แล้วเก็บเงินพอแบบ ยังไงล่ะ ก็ ถ้าเก็บเงินตัวละครอื่นๆก็จะปลดล็อกไงครับ เวลมันก็จะเลื่อนแบบบ่อยๆ แล้วทีนี้เราสามารถเก็บเงินเอาไปอัพ ตัวละครได้นะครับ เอาพวกอุปกรณ์พวกอะไรเนี่ย เดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่นไอเนี้ยให้ดู เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ คือ วันนี้อาจจะลงสองคลิปนะครับ เพราะไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ หรืออาจจะตัดต่อคลิปไม่เสร็จก็อาจจะเป็นลงวันอาทิตย์หรือเปล่า เห็นไหมครับ ขึ้นแป๊บเดียวก็หมื่นแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่มานะครับ ผมยังไม่ได้เลย มันเป็นแบบ ตัวเก็บเงินเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าไม่สู้ ไม่สู้นักผจญภัยหรอกครับ วันนี้ลงแค่คลิปเดียวก็พอครับ เพราะว่าเดี๋ยว คลิปหน้าไม่มีอะไรให้ลงนะครับ เดี๋ยวครับ ถ้าจะเล่นเก็บเงินให้เล่นด่านเนี่ยนะครับ ปลาลึกลับนะครับ ด่านโลกแคนดี้อ่ะไม่ดี มันมีหลุมน้อยไงครับ เก็บเงินได้น้อยกว่ากันเยอะนะครับ ผมลองเล่นมาทุกด่านแล้วด่านเก็บเงินน่ะ ยังไงก็ไม่สู้ป่าลึกลับนะครับ บอกไปเลยครับ แล้วก็ ถ้าจะเอาแบบยังไงล่ะครับ คือถ้าใส่นักผจญภัยเนี่ยเราต้อง ใส่ นาฬิกาหรือพวกที่ เสกแอร์เนี่ยนะครับ เอ่อ ให้วิ่งเร็วๆอะ วิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับ ต้องหาตัวแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามัน จะได้ไปไกลๆไงครับ แล้วก็นักผจญภัยก็จะเจอหลุมเร็วขึ้นนะครับ ถ้าใส่ ถ้าไม่ใส่แบบตัววิ่งนะครับ เงินมันก็จะได้น้อย เพราะว่า นักผจญภัยมันหาหลุมไม่เจอนะครับ หาหลุมไม่เจอ หารู หารูไม่เจอนะครับ แล้วก็คุกกี้ตัวเนี้ยมัน บวกเงินเป็นเปอร์เซ็นต์ไง ถึงมันจะไม่ได้เสกอะไรนะครับ แต่มันก็บวกเงินตอนท้าย บวกเท่าไหร่ละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ วันนี้ เออ วันนี้อาจจะลงสองคลิป หรืออาจจะลงคลิปเดียวก็ไม่รู้นะครับ รอติดตามเอาแล้วกันนะครับผม ในใจก็อยากลงสองคลิปไง แต่ อีกใจหนึ่งก็เอา ตามซะงั้น อีกใจหนึ่งก็แบบยังไงล่ะ กลัวไม่มีคลิปลงวันหน้าไงครับ เพราะว่าอีเวนต์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีตัวดีเท่าไหร่นะครับ เอาครับ เอาครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เก้าหมื่นสองนะครับ เล่นสัก เจ็ดตาอะ เงินล้านมาหาคุณนะครับผม เงินล้านมาหาคุณเลย ถ้าคุณเล่นสักเจ็ดแปดตาเนี้ย ถ้าคุณไม่เบื่อนะ จากการคำนวณนะครับ เห็นไหมครับ เงินก็ได้เยอะอยู่นะครับ ปลาวาฬ ว่างปะเนี่ย อ๋อ ว่างว่าง งั้นเอาสัก คลิปเดียวให้ยาวๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเอา อี เอช พี นะครับผม ถ้าจะเอา อี เอ็กซ์ พี เราต้องใช้ ลูกแก้วจิ้งจอกนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลืมจัดเนี่ยไว้ว่ะ พลังงานลดสิบเจ็ด โอ้ พลังงานลดสิบเจ็ด ตัวนี้ไม่ดีนะครับ เอาเป็น เอาเป็นเลมอนนะครับ เลมอน แล้วก็ตัววิ่งผัด จะเอาเป็น คุกกี้สาวละผู้ล่าเริงนะครับ คุกกี้สาวล่าเริงนี่แหละ แล้วก็ สมบัติเนี่ยเอาเป็นแบบ พลังงานลดช้าลงนะครับ เลือก เออ เอาอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้แล้ว อันนี้แล้วแต่นะครับ ค่าประสบการณ์ โอ้ย ลืมไปเนาะวันนี้เก็บค่าประสบการณ์อะไร ของก็ยังไม่โหดไม่โหดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมตีบวกห้าก่อน อ่ะบวกหกอ่ะ อ่ะ ไปละ ไปเลยครับ ส่วนของที่จะใช้สมบัติที่จะใช้นะครับ ไม่ไม่ไม่ แล้วก็จะเป็นพลังงานลดช้าลงนะครับ ไป อ้าว มัน ไม่ใช่ด่านนี้ว่ะ โอ้โห ส่วนเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราจะเล่นเป็นโลก <coughs> เซี่ยงไฮ้ เราจะเล่นเป็นโลกแคนดี้กันนะครับ เพราะว่ามันจะได้วิ่งไกลขึ้น อ่า แล้วก็ของไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ ลดความเสียหายจากการวิ่งชนไม่เอา ไม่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  อยู่ไหนวะเวลาอยากได้อ่ะไป คือที่ผมแนะนำเลมอนเนี่ยก็คือ ตัวเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไงครับ มัน วิ่งช้า ไม่ใช่วิ่งช้าครับ มัน ไม่มีไอเนี่ย แล้วก็เป็น ถ้าสมมุติว่ามัน ใช้พลังแม่เหล็กในการวิ่งเร็วเนี่ย มันจะทำให้พลังงานของเราลดช้าลงนะครับ แล้วก็ ถ้าใส่หางจิ้งจอกเนี่ย มันทำให้ตัวใหญ่แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น มันเสกแค่ สิบหก วินะครับ มันเลยสามารถทำให้วิ่งได้ไกลขึ้น เร็ว แล้วก็ผลิตเร็วขึ้นนะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยไม่ต้องไปสนนะครับว่า จะเก็บคะแนนได้เยลลี่เท่าไหร่นะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ คือ มันเกี่ยวกับการวิ่งนะครับ ว่าวิ่งได้ไกลเท่าไหร่มันก็จะเอาเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันถ้าส่วนมากไง ถ้าไม่มีแม่เหล็กทุกคนมันจะเล่นแบบ ไม่ถนัดนะครับ คือ เล่นแบบ เล่นแบบดูดเนี่ยมานานนะครับ มันเลยยังไม่ชินนะครับ ใช้ออฟพลังงานช้าลงกับบวกเนี่ยมันก็ลดช้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดวิ่งมาถึงนี่มันยังลดไม่ถึงครึ่งเลย เราจะเป็นไอ้ตัวหัวฟูๆก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ก็ลดพลังงานช้าลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้มันไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าตัวนี้มันลดช้ากว่าไง แล้วก็ถ้าใส่วิ่งเร็วอ่ะ มันจะวิ่งเร็วกว่าด้วย ผมเลยเอาเลมอนเนี่ย เลมอนมันมาเพื่อวิ่งนะครับ วิ่งแบบ วิ่งด้วยความเร็วแสงอ่ะ อ่า เห็นไหมผลิตแล้ว แป๊บเดียวผลิต แป๊บเดียวผลิตแล้วครับ แล้วก็เลมอนทำให้วิ่งไกลขึ้นนะครับ เลย มันทำให้ไปได้ไกลนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ของบวกวิ่งเร็วไปอีกเนี่ย เออ พลังแบบ ไม่ใช่สิ ของ อะไรนะ โอ้ย เฮ้ย เกือบตำ ถ้าสมมติว่ามันสร้างเกาะแบบนี้นะครับ ถ้าตำอ่ะ มันไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ พลังงานเราก็จะลดเร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าสร้าง มันสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าสร้างใหม่มาเนี่ย มันก็จะทำให้พลังงานเราลดช้าลงแล้วมันก็จะดูดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นเกาะแสงจันทร์เนี่ย ตัวนี้มันสามารถ มันสามารถยังไงล่ะ มันสามารถดูด ของ ดูดเยลลี่ของแสงจันทร์ได้นะครับ ดีมากครับ แล้วก็ โอ๊ย เห็นไหมครับ ทำแล้ว ของเราจะไม่ลดนะครับ แต่มัน จะลดเร็วขึ้น อ่ะ แล้วมันก็จะรีนะครับ รีช้าอยู่นะ ก็ปานกลางปานกลางนะครับ อ่า เชียร์ลีดเดอร์บวกเลือดแล้วนะครับ อ้าว เกือบทำแล้วไหมล่ะ เห็นไหมครับ วิ่งโคตรไกลนะครับ อ้าว สาวล่าเริงมาแล้ว โอ้โห วิ่งถึงด่านเก้านะครับ ภาคก่อนเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมัน ให้คะแนน อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับ แล้วก็ แล้วก็นักผจญภัยเนี่ยก็ ยังจะเป็นเยลลี่อยู่ใต้ถ้ำนะครับ สามารถเขาจะเอาไปฟาร์มเอ่อหีบสมบัติไง และตอนนี้มันเอาไว้ฟาร์มเงินนะครับ แล้วก็ แบบคะแนนมันจะลดลงไง เผื่อคนอื่นยังไม่รู้ครับ อย่าไปตกใจนะครับ ว่าเจ้าของกากนะครับ ไม่ ไม่ได้กากนะครับ คือ มันลดลงนะครับ จาก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนที่ได้จากแต่ก่อนนะครับ เอาวิ่งถึงด่านสิบมา อ้าว คือต้องสปอยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคนผู้ชมเบื่อ อันนี้ไม่ลงแม่งแล้ว สองคลิป ลงคลิปเดียวพอครับ คลิปเดียวแบบยาวๆอะ อ่ะ ตายหาแล้วครับ มาดูกันนะครับ อี เอ็กซ์ พี จะได้เท่าไหร่นะครับ สี่ แปด หก โอ้โห อ้าว อ้าว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เงินก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แค่ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ ได้ทั้งสอง ก็ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เยอะนะครับ ถ้าเล่นใหม่ๆเนี่ย ของ แบบ มันก็จะได้เยอะนะครับ แล้วก็เพชรที่ได้มาผมเชื่อผมนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาไปซื้อตัวละครนะครับ มันจะมีสักประมาณ สองสามร้อย เพชรไง เออ สองสามร้อย เพชร แล้วอันดับแรกนะครับ ซื้อคุกกี้สักตัวหนึ่งแล้วก็สมบัติไม่ต้องสุ่มนะครับ มันหามาจาก หามาจากภารกิจพวกนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราเอาไปสุ่มเพจดีกว่าครับ เพราะว่าเพจจำเป็นกับคุกกี้มากนะครับ เอาละครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ผม อ่ะ เดี๋ยวยังไม่จบ แล้วก็ สมบัติเนี่ยก็สา- สามารถหาจากพวกเนี่ยได้นะครับ เอาละครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกัน บ๊ายบายครับ